What the โอ้โห ลง stream ทีไรนี่ของดีเกิดตลอด Why ไม่เข้าใจวะ ทำไมเวลาลง stream นี่ของดีมันชอบเกิดวะ งง <laughs> โอ้มาอีกแล้ว my god โอ้ ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> โอ้ my god It's a guess one นะครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้ว น่าจะหกมั้ง ตอนนี้เวลารู้สึกว่าจะเลยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อคอลเลอร์แล้วก็เอามาซัดละกันเนาะ น้องจะฟังผมไหมวะ อันนี้มันเลยเวลานี้โซนดิงกิ้งนะ ฟัง ฟังผมเปล่าไม่รู้นะเนี่ย อืม ฟังซะด้วยนะครับ น่ารักมาก จัดไปครับไม่คิดเยอะ ว้าว ว้าว เต็มข้อ เป็นไง เรียบร้อยปะไม่น่าจะรอดนะครับ ลังช็อตเต็มๆเนาะ Why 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 ทำไมต้องมาหลังลง stream ตลอด ไปสามสองหนึ่งไปนะครับ <laughs> โอ้โห สองห้าเก้า กิโลนะครับ คะแนนเนี่ยสองร้อยหกสิบเก้าคะแนน สูงไหม อืม สูงนะ เกือบเป็น max weight เลยนะครับ เนาะ max weight เขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบกิโลนะครับ อันนี้คือคะแนนสูงมากๆ สูงที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเคยมี ก็นับเป็น Great One ตัวที่หก ของ Red Deer นะครับ คะแนนสูงจริงๆทุกคน ดูดิ แทบจะเต็มสุดๆแล้วนะ ขาดไปแค่ กิโลเดียวอะก็ครบ สองร้อยสิบกิโลกรัมแล้วอะ max weight แล้วอะเออนิดเดียวเกือบ max weight สวยมากนะครับ ผมขอ save หน่อยละกัน วาย วายจริง โอเค อันนี้สวย อ่ะ ก็เก็บไปอวดแล้วกันนะครับ เนาะ เอ้ย ขอด้านหน้าด้วย ลืม จะชัด โอเค เดี๋ยวเข้าบ้านนะ ขาดไปแค่ ศูนย์จุด แปดแปด กิโล ก็ครบ max weight เนาะ <laughs> ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่บ้าน สิบสอง เค Withdrawal อีกตัวแล้ว ว้าว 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 ตอนนี้จะถามผมว่า Guest One เนี่ย มีกี่ตัวแล้วเนี่ย ก็จะเปิดให้ดูนะครับ รู้สึกว่าจะ สิบห้า Guest One นับ สิบห้า ไปแล้วนะครับทุกคน <laughs> โอเค ก็เป็นคลิป เล็กน้อยนะครับ ของดีมาในคืนฝนตกอีกแล้วตามเคย <laughs> ไปละ เจอกันคลิปหน้านะ เบาๆวันนี้ บายครับ